สวัสดีค่ะ หมวยนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์จากศูนย์บริการ Mazda สาขาพระรามสองนะคะ วันนี้จะขอเป็นตัวแทนพาลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมในส่วนของโชว์รูมและศูนย์บริการที่ได้รับมาตรฐานจากทาง Mazda กันนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น New Mazda สอง ค่ะ ที่หมวยชอบมากๆเลย อยากจะแนะนำลูกค้าทุกท่านนะคะ หากคนไหนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะ test drive นะคะ ทางศูนย์ของเรานะคะ ก็จะมีบริการในส่วนของรถทดลองขับทุกคันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ในส่วนของโซนต่อไปนะคะ ที่หมวยจะพาไปแนะนำนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของศูนย์บริการของเราค่ะ ที่ได้รับมาตรฐานจากทาง Mazda ด้วยนะคะ นะคะก็จะเป็นมุมอินเทอร์เน็ตของเรานะคะ ส่วนนี้นะคะมาชมกันเลยค่ะ จะเป็นในส่วนของเบเกอรี่นะคะ ที่ทางผู้บริหารของ สิบสี่ Group นะคะ เป็นผู้ทำเองเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหมวยจะพาไปชมเวิร์กช็อปของเรากันเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ที่หมวยพาไปชมในส่วนของโชว์รูมฝ่ายขาย และศูนย์บริการโชว์รูมของเรานะคะ เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ หากลูกค้าสะดวกนัดหมาย สามารถติดต่อทางช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และฝากติดตามคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย